ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยาในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีว่าทางโรงเรียนได้มีการเก็บเงินค่าอาหารกลางวันเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทต่อคนและหลังจากที่มีประกาศให้คืนเงินให้กับผู้ปกครองนักเรียนเพื่อนำไปจัดหาอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานที่บ้าน โดยทางโรงเรียนได้หักเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทจากค่าอาหารจำนวน สี่พัน บาทที่ผู้ปกครองจ่ายไปให้กับทางโรงเรียนก่อนหน้านี้โดยคืนเงินมาเพียงจำนวน สามพัน บาททำให้ทางผู้ปกครองหลายคนไม่พอใจ นายชาติณรงค์แก้วคูณตัวแทนผู้ปกครองกล่าวว่าตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หกได้มีการจ่ายค่าเทอมเต็มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนมีค่าเล่าเรียนค่าอาหารกลางวันค่าทัศนศึกษาค่าใช้ห้องคอมทั้งหมดรวมแล้วเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปจนถึงประมาณ สี่หมื่น บาทซึ่งผู้ปกครองต่างก็รอความชัดเจนของโรงเรียนเรื่องของการคืนค่าเทอมเนื่องจากว่ามีการประกาศแล้วว่าให้โรงเรียนคืนเงิน ต่อมาโรงเรียนนี้ได้แจ้งคืนค่าอาหารต่อหัวต่อมาทางโรงเรียนได้มีการแจ้งคืนค่าอาหารต่อหัวที่เก็บเงินไปแล้วจำนวน สี่พัน บาทโดยจะคืนให้เป็นเงิน สามพัน บาทและจะหักเอาไว้ หนึ่งพัน บาทต่อคนเพื่อจะเอาไว้ใช้เป็นต้นทุนในการดำเนินงานเช่นเป็นค่าจ้างพ่อครัวค่าก๊าซหุงต้มและค่าวัตถุดิบ และหลังจากที่มีการร้องไปทางเพจของโรงเรียนก็ได้มีประกาศออกมาว่าโรงเรียนจะคืนเงิน สามพัน บาทส่วนอีก หนึ่งพัน บาทจะคืนให้หลังจากสิ้นเทอมแล้ว ส่วนประเด็นของการสอบวัดผลนักเรียนมีการเก็บเงินไปแล้วคนละ สามร้อย บาทแต่ไม่มีการสอบในเทอมนี้แต่ก็กลับไม่มีการคืนเงินและเมื่อผู้ปกครองพยายามติดต่อกับโรงเรียนแต่ก็ไม่มีคำตอบ
ในชั้นตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึงประถมหกเนี่ย ได้มีการจ่ายค่าเทอมเต็มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับซึ่งผู้ปกครองจ่ายไปแล้วประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ปกครองทั้งหมด นะครับซึ่งในนั้นจะมีค่าเล่าเรียนค่าอาหารกลางวันนะครับค่าทัศนศึกษาค่าใช้ห้องคอม ค่าสอบทีเด็ด ซึ่งเป็นการบังคับให้สอบนะครับทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจนถึง อี พี เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่คราวนี้ เราก็เราก็รอความชัดเจนจากทางโรงเรียนมาตลอดเรื่องของการคืนค่าเทอมจนกระทั่งเมื่อสักประมาณ สี่วันก่อน นะครับ ทางโรงเรียนได้ประกาศมาว่า ค่าอาหารเนี่ย ต่อหัวนะครับที่เก็บไปแล้ว สี่พัน บาทนะครับต่อหัวนะครับ ทางโรงเรียนจะคืนให้ สามพัน บาทและจะหักไว้ หนึ่งพัน บาทต่อคน เพื่อเอาไว้ใช้ในการ เป็นต้นทุน ในการดำเนินงานเช่นค่าพ่อครัวค่าก๊าซหุงต้ม ค่าวัตถุดิบ ซึ่งพอผมมาดูระยะเวลาแล้วมันไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณรู้ทุกแล้วรู้อยู่แล้วนี่ว่าโรงเรียนจะไม่ได้เปิดเพราะมันเริ่มโควิด การซื้อวัตถุดิบซื้อได้ครับ แต่คุณก็ซื้อในในอัตราที่เหมาะสม นะครับแต่ตอนนี้นักเรียนที่ถูกหักไปทั้งหมดนะครับประมาณนะครับผมไม่มีตัวเลขชัดเจนประมาณสัก สามพัน กว่าคนถึง สี่พัน คนเราพอเห็นปุ๊บเรารู้สึกผิดปกติกับโรงเรียนนี้ว่าทำไมถึงหักเยอะ เราจึงพยายามไปร้องขอทางเพจของโรงเรียน แล้วโรงเรียนก็ หายไปประมาณสองวันแล้วก็ประกาศมาอีกรอบว่า จะคืนเงินจำนวนแค่ สามพัน บาท และส่วนอีก หนึ่งพัน บาทโรงเรียนจะคืนให้หลังจากที่ สิ้นเทอมแล้ว ซึ่งในสถานะโควิดทุกวันนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิด ต่อให้อีกสองเดือนเนี่ยโรงเรียนจะปิดแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางเปิดได้คุณต้องแจกแจงให้ได้ชัดเจนว่า หนึ่งพัน บาทที่คุณจะหักเราอ่ะ มันค่าอะไร เพราะค่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยที่ถูกหักไปอ่ะ ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านบาท มันคือคำถามว่าสี่ล้านบาทนี้เอาเงินไปทำอะไร ประเด็นที่สองคือค่าสอบทีเด็ด นะครับทีเด็ดก็คือเป็นการสอบวัดผลนักเรียน เก็บคนละสามร้อยบาทก็ไม่มีการสอบแล้วเทอมนี้ ก็ไม่คืนยังเงียบอยู่ ค่าเล่าเรียนเฉลี่ยนะครับเฉพาะ เฉพาะโดยเฉลี่ยทั่วไปประมาณ สองพัน กว่าบาท ถึงประมาณ สี่พัน บาท ก็ไม่ได้ถูกพูดถึงว่าจะจ่ายวันไหนทั้งๆที่มันจะสิ้นเทอมอยู่แล้ว นะครับเรามีความกังวลว่า โรงเรียนจะจะปฏิเสธ เพราะแค่อาหารกลางวันเนี่ยเราก็ เราก็โดนเอารัดเอาเปรียบมา หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งพยายามติดต่อแล้วทุกช่องทางก็ถูกปฏิเสธแล้วก็ไม่พูดถึงแล้วก็ไม่พูดคุยด้วย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมีปรึกษาท่านท่านทนายเดชาไปบ้างแล้วก็แนะนำค่อนข้างดีแล้วก็ ก็เลย ก็เลยมองว่าเราคงต้องถึงสื่อแล้ว